technique turn บอลเริ่ม technique sleeve 3รอบเริ่ม turn เคลื่อน จับ ปุ๊บวาง sleeve ต่อนั่นแหละลูก ปุ๊บจับ turn เคลื่อน จับปุ๊บวาง sleeve โอเค turn อีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้ว โอเค technique control เริ่ม ดึงมาหยุด control เล่นด้านพื้นฐาน คืนกลับเล่นด้านหน้าต่อดึงมาหยุด control ปล่อยด้านหน้า เยี่ยมดึงมาหยุดต่อได้เลย control เล่นพื้นฐานรอบสุดท้ายแล้ว โอเค ทำเลยcontrol ปึ๊บดึงมากระแทกด้านหลัง ปาดบอลลาคอเกต้า control ต่อ1 2ปล่อยด้านหน้าคืนกลับมาขวาดึงกระแทกหลังปาดบอลปึ๊บขอออกเยี่ยมขออีกรอบนึงทำใหม่เหมือนเดิม ทำเลย control ใหม่เริ่มใหม่เลย1 2ปล่อยทำซ้ายก่อน ปึ๊บปาดเคาะ control ใหม่ ปาดปึ๊บเคาะขวาเยี่ยมปาด สวยลูกพอพื้นฐาน5รอบเริ่ม1 2ตามมองบอลให้ดีอย่าปล่อยเร็ว4 5โอเค3 combo เริ่ม2รอบ เยี่ยม โอ้โหสุดยอดขึ้นออกปึ๊บ5 combo เริ่ม combo เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 move step ประยุกต์ใช้เริ่ม ตับ turn เคลื่อนแตะซีดานเลย ปึ๊บโอเคก้าวขาเดียวต่อ ปึ๊บเคลื่อนปึ๊บ L shape ลาคอยต้าปาดเคาะเตะ over scissor inside outside combo บอล3 combo เริ่ม ต่อ1 2ลาคอยต้าขึ้นซ้ายนั่นแหละ1 2เยี่ยมขึ้นซ้ายอีก1 2ลาคอยต้า ขึ้นขวาต่อ1 2 inside outside ขึ้นขวา1 2ลาคอยต้าโอเคขึ้นซ้าย1 2 inside outside โอเคขึ้นซ้ายทีสุดท้ายแล้ว1 2ลาคอยต้าโอเค ทำเลย เตะเวอร์สวยเตะเวอร์ scissor sleeve ปึ๊บแตะกระแทก scissor ปึ๊บคืนพื้นฐานก้าวขาเดียวขึ้นออกปึ๊บ ปึ๊บบล็อกล็อกหมุนตัวตั้งหน้าตรงบล็อกล็อก โอเค ขออีกรอบหนึ่งสวยเลยตรงนี้ทำตรงนั้นแหละตรงนั้นเลยหันหน้ามาสู้ใหม่เตะ over kisser ให้สวยค่อมย่อเข่าให้สวยด้วยทำเตะ over kisser sleeve ฟึบแตะวางปึ๊บไขว้ ฟึบคืนก้าวขาเดียวขึ้นออกฟึบดึงออกบล็อกล็อกหมุนตัว technique พื้นฐานอยู่กับที่แล้วเคลื่อนออก control เกือบแล้วเกือบสวยแล้วใหม่ดีแล้วทำต่อได้เลยลูก พื้นฐานดึงมาหยุด control พื้นฐานแล้วดึงออกซ้าย ขาเดียวสี่รูปแบบเริ่ม เยี่ยมคืนฟึบก้าวขาเดียวขึ้นออกขวา ฟึบก้าวขาเดียว control V ออกซ้าย L shape สี่รูปแบบเริ่ม 2 3ปาดบังบอลครึ่งไป2ทีขออีกรอบหนึ่งเริ่มเหมือนเดิมเลยทำเลยหันมาสู้ L shape control V อยู่ที่ เล่นต่อเลย L shape เคลื่อนออก เอาใหม่เริ่มใหม่ L shape อยู่ที่ ต่อเลยมันก็เหมือน2 combo แหละแต่เป็นใช้ technique L shape ถูกไหมเยี่ยม ขึ้นออกซ้าย ออกซ้ายทำไง ใช่พอจับซ้ายได้ซ้าย turn เลยบล็อกเลยบล็อกเคลื่อนบังบอลหันพลิกไปบังบอลครึ่ง แก้มืออีกรอบนึงขอเลยต่อเลยหันหน้ามาสู้เอาใหม่เริ่มใหม่ขออีกรอบนึง ทำให้ดีทำให้แม่นอยู่ที่เคลื่อนออก ขวาเคลื่อนออกซ้าย เยี่ยมบังบอลซ้ายบล็อกเลยปาดบอลบังบอลครึ่ง โอเค2 combo เล่นท่าออก สวยอย่างนั้นแหละ ไปเลย3 combo มี2มาต่อไม่เป็นไรต่อเลย1 combo 5 combo เพียงไปก่อนแต่ทำเลย5 combo พื้นฐานปึ๊บบังบอลบนที่เท้าปึ๊บขึ้นกลับก้าวขาเดียวปึ๊บ control V L shape อาก้า <laughs> หลุดไป5 combo พื้นฐานนอนนอนพลิกบอลที่เท้านั่นแหละช้าๆนั่นแหละก้าวขาเดียว control V L shape อาก้า งัดกระตุกให้ดีเยี่ยมเอ้ยโอ้โห สวยสวย จี้เลี้ยงมาสกิเซอร์ ปึ๊บแต่ออกเล่นเลย3 combo 1 2ปึ๊บก้าวขาเดียวออกให้เร็วปึ๊บดึงออกยิง โอ้โห นั่นแหละเอาเดียวทนวีโชว์เลยเขาไม่เข้าเห็นช่องว่างเห็นไหมน่ะเล่นเอาเชฟออก เลี้ยงมาจี้มาทำเห็นเนี่ยช่องว่างปล่อยด้านหน้าได้เอาเชฟ ชักออก ปึ๊บงัดโอ้โหเล่นท่ายากนะถ้าได้ก็เท่เลยถ้าพลาดก็จบ เกือบแล้วเกือบแล้วสวยได้มาก control เริ่มสวยอะ เอา move control นะเน้น control ก่อน มาต่อ ทำเลยเนี่ยพอไปชิดแล้วเราเขาไม่เข้าไปชิดเห็นด้านหน้าว่างปล่อย control โชว์นั่นแหละเอาเชฟปึ๊บ1 2 3งัดให้นิ่ง อย่างเงี้ยก็ได้ ทำเลยแต่ได้ใส่เลย เห็นช่องก็ใส่ได้เลยโชว์เลยไม่เข้าโชว์เลย control คืนปาดบอลหนีปึ๊บคอออกปุ๊บเตะ over หลอกปุ๊บหนีออกโอเค